อ่ะ สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .ห้า ส่วนเรื่องของวันนี้นะครับ จะสอนเกี่ยวกับเรื่องของภูมิปัญญาในงานทัศนศิลป์เรื่องลายไทยนะครับ ส่วนนักเรียนคนไหนที่กังวลเรื่องดินน้ำมันนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวเราเอาดินน้ำมันเนี้ยมาทำตอนช่วงเปิดจากหลังโควิดแล้วนะครับ นักเรียนครับถ้าใครคนไหนที่ทำแล้วก็เก็บให้เรียบร้อยเดี๋ยววันที่เปิดมาเรียนแล้วค่อยมาส่งก็ได้นะครับอ่ะอันนี้ คือภูมิปัญญาไทยในงานทัศนศิลป์วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องลายไทยครับ เป็นลายของลายบัวหงาย เป็นลายที่ง่ายที่สุดในการทำลายไทยเลย คุณครูจะแบ่งการทำเป็นทั้งหมดสามขั้นตอนนะครับ ชึบดู อ่ะสามขั้นตอนคือ อย่างแรกนักเรียนต้องตีกรอบสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ขนาด สิบเซนติเมตรคูณสิบเซนติเมตรนะครับ ให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากันทั้งสี่ด้านนะครับ ให้เรียนทำมาทั้งหมดสามรูป คือรูปขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองและขั้นตอนที่สามนะครับ อ่าตีกรอบเลย นะครับ ขนาดสิบคูณสิบเซนนะ อ่าเมื่อตีกรอบเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียน ลากแล้วก็เมื่อตีกรอบเสร็จแล้วครับ ให้นักเรียนทำกากบาทตรงกลางภาพ ครึ่งหนึ่งของสิบคือเท่าไหร่ห้าอ่าตรงนี้ก็คือ ห้า ซมอ่าห้าเซนนี่ก็ห้าเซนเหมือนกันนะครับ ขนาดห้าคูณห้าเซนนะปึ๊บมันก็จะได้ช่องเล็กๆขึ้นมาพอดีเลย เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งรูปที่หนึ่งให้นักเรียนลากเส้นตรง ที่สำคัญเวลาลากเส้นตรงครับ ให้ใช้ไม้บรรทัดนะครับ ไม่เอามือนะ อันนี้เป็นงานตัวอย่างคุณครูใช้ มือนะครับนักเรียนใช้ไม้บรรทัดนะ ลากเส้นตรงขึ้นมาชนหัวมุมอ่ะนี่ชนแบบนี้เลย ชนกับเส้นที่ผ่ากลางเลยอ่าแล้วก็จะได้รูปสามเหลี่ยมพอดีเห็นไหมนี่คือขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ขั้นตอนที่สอง นักเรียนก็ลากเส้นตรงเหมือนเดิมขึ้นมาแบบนี้ ให้ชนกับหัวมุมแบบนี้นะครับช่วยชนกับ ด้านบนแบบนี้ แล้วก็มาข้างล่างแบบนี้ แล้วนักเรียนก็ วาดขึ้นมาเป็นเส้นโค้งเล็กๆแบบนี้ดูตามตัวอย่างเป๊ะๆเลยนะอ่าดู หนึ่งแล้วก็หยักเข้ามาหน่อยหนึ่ง อ่า มันก็ลงมาหยักเข้ามาหน่อยหนึ่งสอง อ่าแค่นี้เอง และนักเรียนก็ใส่สามเหลี่ยมตรงกลางจากจุดตรงกลางนี้ลงมาข้างล่าง อ่าแบบนี้นะครับ นี่คือขั้นตอนที่สองต่อไปคือขั้นตอนที่สามขั้นตอนที่สามนี้เป็นขั้นตอนที่งานจะต้องเสร็จสมบูรณ์แล้ว ให้นักเรียนขีดเส้นสามเหลี่ยมเหมือนเดิมจากยอดลงมาข้างล่างแบบนี้ ปึ๊บ อ่าแล้วนักเรียนก็วาดเส้นโค้งขึ้นมาแบบนี้หนึ่ง อ่าดูนะเอาใหม่นะปึ๊บอ่า ปึ๊บหนึ่ง สอง สาม และตรงกลางก็เหมือนเดิมทำเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ แต่คราวนี้นักเรียนต้องวาดเป็น เส้นลักษณะเดียวกับด้านนอกครับหนึ่ง สอง สามอ่า เมื่อเรียนได้แบบนี้นะครับ ขั้นตอนที่สามให้นักเรียนใช้ยางลบในการลบเส้นที่เรียนวาดเป็นเอาท์ไลน์ไว้ หนึ่งลบออกให้หมดเลย อ่ามีความใช้นิ้วลบนะ ปึ๊บ อ่าแบบนี้ อ่า แค่นี้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยอันนี้คือลายบัวหงายพื้นฐานง่ายๆนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเป็นลายบัวเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นลายบัวแบบเป็นแผงจำนวนมากนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ